ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการดีไซน์แล้วก็แก้ไขในส่วนของปัญหาสะโพกบุ๋มกันค่ะ จริงๆจะเห็นได้ชัดว่าลักษณะสะโพกข้างขวาจะมีรอยบุ๋มนะคะที่ดูชัดเจนกว่าลักษณะสะโพกข้างซ้าย อย่างสมมุติว่าในเคสนี้นะคะหมอก็จะปรับนะคะโดยใส่ volume บริเวณตรงช่วงด้านขวาเนี่ยมากกว่านะคะผลลัพธ์ที่คนไข้จะได้นะคะนอกจากจะแก้ปัญหาในส่วนของสะโพกบุ๋มทั้งสองข้างแล้วเนี่ยพอเวลาด้านข้างนะคะเขาเติมเต็มขึ้นเขาจะให้ผลลัพธ์ในส่วนของตัว lifting นะคะทำให้ลักษณะของสะโพกคล้อยนะคะหรือว่าก้นคล้อยในบางท่านเนี่ยถูกยกแล้วก็ดูกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการแก้ไขในส่วนของบริเวณช่วงสะโพกบุ๋มทั้งสองข้างของคนไข้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างแรกที่เห็นชัดเลยก็คือลักษณะเงาบุ๋มนะคะตอนนี้เนี่ยเติมเต็มขึ้นทั้งสองข้างสองคือจากเดิมนะคะที่ลักษณะสะโพกบุ๋มเนี่ยดูไม่เท่ากันตอนนี้เนี่ยก็คือเต็มขึ้นแล้วก็ดู balance กันมากขึ้น อันนึงนะคะที่เราจะสังเกตเห็นได้คือสัดส่วนระหว่างเอวกับสะโพกเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนที่แตกต่างกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นทำให้รูปร่างของคนไข้โดยรวมเนี่ยก็จะดูดีขึ้นไปด้วยนะคะเพราะว่าถ้าบริเวณตรงช่วงสะโพกบุ๋มเด่นชัดเนี่ยก็จะเห็นมีความอ้วนนะคะของบริเวณตรงช่วงสันเอวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเช่นเดียวกันพอตำแหน่งสะโพกบุ๋มมาเนี่ยค่ะเอวก็จะดูคอดลงแล้วก็ดูกิ่วลงมากยิ่งขึ้นค่ะ